สบายดีทุกคนสบายดีบ้างมาสวัสดีมางานดองมี่อ่องมาดินะตูกลุ่มางานดองยังกับคุณแจอปเห็นบ่อลนะจะมาใจใจดีเล้วทักเมียนทัให้สู้เนาะครับคนบางคนครับรถมากกับุญแจเสียขนาดเลยที่รถเจ้กคุญแจเสียขี่รเจ้าจเ ยาเาเนาทางาขภาพนเดิวันนี้อาจารก็ไดนตีน้องแกมใสเนาะได้มาให้ความประบาทมน์เสื้อทำเป็นนอคนาคลายนความทุกความโศกกันบ้านนาฟังสำเนียงเสียงเพลงไปมาบ้านอาจารย์มาดิหนักห้องเลยนะไม่หาเนาะเป็นตงเป็นตังทั้งเลยวาพตไมทั้ง ทีสะอาดเอาเนาะพร้อมกวนๆแล้วก็ท่านงอท่านบุญเรียกบลยนะจ๊หลายผู้หลายคนได้มาดูเฮานี่ก็ได้เนาะอันนะครับทุกข่ะแล้วมาจากกุแล้วงาดูซิตี้เนาะเอาถือว่าเดอร์พีโลเดอรวันนี้เป็นงานเฉลิมงคลเนาะลูกเสลาของยายไอซ์ซุนเอาเมียมาดังจ๊ะอะถือว่าก็ให้ข้คอยโคนเนาะกอให้ ทางขอให้มีอาติภูแก้วเมียทิพย,ย์หูวยิ้มเมียแซวคนบ้านนอกเออสุกไกาสุกใจเด้อพระปรญายัดโลคา้าคนทุกคนมาพี่น,อนอ้องเนาะอาหารกกินเพันหนี่ก็ว่าทปะสมควรอยู่ในพี่นอ้องได้เด้อแต่ว่าแค่ผู้มีเกียรติผู้มาเจ้าเศร้ามื่อแล้วเนาะทุกวานก็มาคนจะหาภาษิบาลก็มีเนา,าะอาหารเพราว่ายอะไรอะยังห้าพี่น,อนอ้องเนาะแสจันภววันมันเสื่อเนาะพี่น้องย่อยอาหารไปจังเลยเด้อ ความเสียงเพลิงะเบ้าไปจน่อยนาะอกเาใจทั้งเ้าีกหน่วกันเออาหารการกินเยคแเสบซอยเนาะหลายเต็มต๊ะวยนาะบ้นนี่งานสรีมงคลเนาะ ลูกสายลาของอย่าให้สุขเฮาเพิ่นเอาเมียว่าซั่ซะสร้างครอบครัวใหม่เนาะสร้างลูกปุ๊บขึ้นเด้อเออให้เนาะให้ร่ําให้รวยสแค่มเกียได้อ่าขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขแงเนาะก็บ่ได้เว้าว สองจ้าทุกคนมาหน้อ,อันนี้งานสองห <c oughs> ากระ <c oughs> ามาเดิน <c oughs> ไปงานสองไปงานใกล้ก่อนจะมางานใกล <c oughs> ้มอ้ยันลม,มลมลมมาหนิทุกคนเออแต่ตัวนี้เครื่องเงียบดีนะ เาคอเดิมอยู่แทก็ยูค <contamination> ร <meals, ifer. S 2> ับ <Zahlen> อ <stuffed> <uğ> ันนี้เลยอยู่กยูกันนังซื้อนังหากับดิกประกางนบจบจะเื่อคือัานจบแต่เนาะมาห่องานงานมาห่อเอมาห่อกันมาห่อเอ้ะมาห่องานเอามือ

อ๋อได้ไพมาเป็นทูนได้พีนองเยเป็นทบกินแล้วอย,ยูอเกแวมาแล้วมีอะไรคบกันอยู่บ้างบกันอยู่บ้างแม่ลาบเอางหนึงเดังขาดลาบข้าวทงหนึ่งไปเอาลาบข้าวมาค่ะคุณพี่ มันจิบสามกันได้โดยมันจิบสามกันได้ข้าวหม่าม้าดิไม่กินบุหรี่ใช่ปดรอบสามถน้องที่ไหนกินอาหอรน่นะห่อเนื่อน

มาตะกินด้นจามไกินไหนบ้างอ,อปู่อันนี้เนยปู่ยังปูปเราจุกนองนั่นน่นนะสุกนะจะกุกนะอ่าเรากินนองจะบอก,บอก,กเออกินนองยพากันกเเออไ่ใลาดอกพี่น้องงานละแสนตัวใจงานละแสนจำได้เลยน้องพี่น้องแมนนี่ใส่เนี่ยดีเอนะ Ừ. Ừ. hai nên đấy ông sao bạn chưa chưa được sao vậy nhau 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 เหลือสองทงพยิกใส่ใส่แม่เหลือสองทงหนึง